เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่ใน Roblox Map ของ All Star Tower Defense X นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยนะครับในเรื่องของการปั้นตัวละครนะครับสำหรับเรื่องของ Skill Tree นั่นเองนะครับ Skill Tree นั่นคืออะไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันเรื่องพวกนี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวมากๆเลยนะครับผมก็รบกวนนะครับให้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอกันด้วยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องของ Skill Tree เนี่ยมันมีหลายๆเกมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail ที่มีเหมือนกันนะครับหรือว่าเป็นเกมล่าสุดนะครับผมที่ผมติดมากๆเลยก็คือ Fantasy Life I The Girl Who Steal Time นะครับสำหรับเกมนั้นนะครับมันก็มีตัวของ Skill Tree เหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็นในแต่ละสายแต่ละสายเป็นของ Life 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 ไปนะครับผมแต่ละอันเนี้ยนะครับมันก็เป็นระบบที่อ้างอิงมาจากเกมอื่นๆเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นตัวของ Dragon Ball Dokkan Dragon Ball Legend อะไรก็แล้วแต่ซึ่งที่ทุกคนเห็นใน Roblox เนี่ยมันก็คืออันนั้นแหละผมว่ามันก็น่าจะเป็นระบบอ้างอิงมาจากอันนั้นแล้วก็คล้ายๆกันตรงนั้นแล้วนะครับสำหรับตัวของ Skill Tree นี้คืออะไรนะครับ หลายๆคนน่าจะเรียกกันว่าต้นไม้หรือว่า skill ต้นไม้นะครับ อะไรก็แล้วแต่เรียกกันได้หมด ตัว Skill Tree เนี่ยนะครับ มันก็คือระบบที่เราสามารถปั้นตัวละครให้ไปในทิศทางที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับทุกคน โดยปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นสาย damage สายระยะ หรือว่าสายความเร็วเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมความเร็วตัวละครเนี้ยมันตีเร็วเกินนะครับ อยากได้ damage ก็สามารถไปเล่นในส่วนของ damage ก็ได้ หรือว่าตัวละครนี้ระยะกว้างมากๆเลย อยากให้ตีไวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในส่วนของ Skill Tree ทั้งหมดในแต่ละสายนะครับทุกคน แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะแนะนำตัวละครของทุกตัวได้นะครับ อยากให้ทุกคนนั้นจินตนาการและคิดตามกันนะครับว่าตัวละครนี้เหมาะกับการปั้นในทิศทางไหนนะครับทุกคนครับเพราะเขาจริงๆแล้วนะครับสำหรับ Skill Tree นี้นะครับในเกมนี้ถ้าเราอัพไปแล้วก็คือไม่สามารถที่จะรี Skill Tree ได้แต่ในอนาคตอาจไม่แน่อาจจะมีปุ่ม reset ก็ได้ ต่อมาคือใครที่อัพ Skill Tree ไม่ตรงสายในวิดีโอนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับหรือว่าแบบเฮ้ยกังวลว่าเฮ้ยผมปั้นผิดอย่างนี้มันจะเสียเปรียบขนาดไหนคือ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้น เพราะว่าตัวของ Skill Tree เนี่ยนะครับแต่ละสายมันก็มีดีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ทำ damage จ๋าๆแต่ตีช้าแต่เรากลับไปทำ damage มันก็ไม่เป็นไรครับใครอยากได้แบบไหนก็บิวไปในทางนั้นก็น่าจะดีกว่านะครับทุกคนผมไม่รู้อ่ะผมไม่สามารถที่จะไกด์ได้ว่าตัวละครนี้ควรเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับก็ลองจินตนาการดูเอาเนาะและเราจะกดอัพ Skill Tree ยังไงนะครับก็คือณตอนนี้นะครับจะมีตัวละครที่เป็น 5 ดาวเท่านั้นนะครับที่สามารถทำตัวของ Skill Tree ได้นะครับก็คือให้เรากดไปที่ตัวละครนะครับกดจุด 3 จุดนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ครับผม Skill Tree นะครับกดเข้ามาปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้นั่นเองนะครับทุกคนครับแล้ว Skill Tree นี้สามารถปั้นได้ในรูปแบบไหนบ้าง ก็คือณตอนนี้ที่เป็น 5 ดาวเนี่ยมันจะมีแค่ตัว 5 ดาวเท่านั้นนะครับยังไม่มีตัวละคร 6 ดาวหรือ 7 ดาวเข้ามา ซึ่ง Skill Tree ที่เป็นตัวละครของ 5 ดาวเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สายนะครับทุกคน และแต่ละสายนั้นก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าแต่ละสายนั้นมีความสามารถอะไรก็สามารถกดที่ info ด้านล่างขวาล่างนะครับทุกคนแล้วก็มาดูได้นะครับว่าแต่ละสายนั้นมีความสามารถอะไรสำหรับหน้านี้นะครับมันจะเป็นหน้าสรุปว่าถ้าสมมุติว่าเราไปในสายของ damage หรือว่าเราไปในสายของระยะ หรือว่าเราไปในสายของความเร็ว เราจะได้บวก damage ได้บวกระยะ และได้บวกความเร็วเท่าไหร่นะครับทุกคน อย่างเช่นในกรณีถ้าผมเอาสุคุนะผมนะครับทำเป็นในส่วนของ damage แล้วอัพตันเลยนะครับ damage ที่ผมจะได้แบบรวมๆแล้วก็คือ 15%ครับระยะ 5%ครับแล้วก็ตีเร็วขึ้น 5%นะครับแต่กลับกันครับถ้าผมไปในสายของระยะนะครับผมจะได้ damage แค่ 5%เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะได้ระยะอยู่ที่ 12.5%เลยทีเดียว และความเร็วเนี่ยก็จะเท่าเดิมก็คือ 5%ครับสุดท้ายครับถ้าสมมุติว่าผมไปในสายของ speed นะครับผมจะได้ damage 5%ครับผมจะได้ระยะ 5%ครับแต่ผมจะได้ตีเร็ว 10%นั่นเองนะครับทุกคนครับไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับในแต่ละครั้งนะครับที่เราทำการอัพ path ไปนะครับมันจะมีเขาเรียกว่า Special นี่นะครับผมเนี่ยอันนี้นะครับ Special Node นะครับสำหรับ Special Node เนี่ยถ้าเราถึงในจุดนี้นะครับเราสามารถเลือกแต้มของ Special Ability ได้ 1 แต้มนะครับทุกคนครับก็คือมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าไอ้แต้ม skill เนี้ยเราอยากให้เป็น skill ของ Passive แต่ละ Passive อะไรนะครับทุกคนทุกคนก็จะเห็นว่าผมอัพฟรีเลนเป็น additional นะครับ additional คืออะไรครับก็คือมีโอกาสที่จะโจมตีซ้ำนะครับสร้างความเสียหาย 100% ของ damage unit ตัวนี้นะครับเอาง่ายๆคือฟรีเลนผมจะตีเบิ้ลนั่นเองนะครับทุกคนครับนั่นหมายความว่าทุกครั้งนะครับคุณนะครับปลดตัวของ special node นะครับคุณสามารถเลือก special ability ได้ 1 อย่างนั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับระบบนี้นะครับเราสามารถที่จะ stack special ability ได้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับทุกคนก็คือสามารถสูงสุดได้ 2 ชิ้นนั่นเอง สมมติว่าถ้าผมไปปลด special node อีกรอบหนึ่งนะครับผมเลือก additional นะครับตัวของ additional เนี่ยก็จะ stack 2 อันก็คือนั่นหมายความว่าตัวละครฟรีเลนของผมเนี่ยจะมีโอกาส 20%ที่จะโจมตีซ้ำอีกครั้งนั่นเองนะครับทุกคนก็คือมันคือช่องตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของฟรีเลนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมก็จะอัพให้ทุกคนดูด้วยนะครับทุกคนนี่นะฮะที่ผมอัพนะครับ Special Node ก็คือตรงนี้นะครับทุกคนนี่ Special Node นะครับแล้วก็ Special Node อยู่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง และต่อมานะครับผมถ้าเราจะปลด Special Node อีก 1 อันจะต้องทำยังไงนะครับเราก็ต้องทำการอัพ node เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับก็สามารถอัพไปได้เหมือนกัน อย่างเช่นผมจะปลดตรงนี้ Special Node ตรงนี้เพื่อที่จะไปที่ Special Ability Node ตรงนี้นะครับผมจะต้องทำยังไง ผมต้องมีฟรีเลนอีก 1 ตัวนะครับให้ทุกคนดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีตัวละครนะครับฟรีเลนทั้งหมด 3 ตัวนะครับคือเอาง่ายๆว่าเราต้องใช้ตัวละครฟรีเลนซ้ำอีก 3 ตัวนะครับเพื่อปลดตัวของ node นะครับทุกคนอันนี้ตัวที่1นะครับผมอันนี้ตัวที่2นะครับแล้วก็อันนี้ตัวที่3นะครับคือถ้าเกิดเราอยากได้ตัวของ Special Ability ทั้งหมดครบ 4 อันเนี่ยนะครับเราต้องใช้ฟรีเลนอีก 3 ตัวในการปลดเลยทีเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าที่เป็น node แบบปกติตรงนี้นะครับเราสามารถใช้แต้มของ Skill Orb ปลดได้เลยนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ Skill Orb นะครับ Skill Orb เนี่ยหาจากไหนนะครับทุกคนถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันก็จะเขียนว่าตัวนี้นะครับสามารถหาได้จาก Challenge นะครับใช่ครับทุกคน Challenge นั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับไปที่ Warp นะครับทุกคนแล้วก็ไปที่ Challenge นะครับพอมาที่ Challenge นะครับก็เข้าประตูไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ กดอันแรกนะครับ อันนี้เลยนะครับ พออันแรกเนี่ยตัวของ Reward นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าตัวของ Skill Orb นั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ละครึ่งชั่วโมงนะครับ Skill Orb ก็จะแตกต่างกันนะครับ ผมมี trick นิดหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมเล่นกับน้องๆอีก 3 คนนะครับ แล้วผม damage สูงสุดเนี่ย ผมจะได้ตัวของ Skill Orb เนี่ย 8 ชิ้นเลยนะครับ ไม่ 8 ก็ 4 ก็คือแบบคูณ 2 ไปเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนนั้นเช็คตัว Expert Mode ด้วยนะครับ ถ้าเล่นแบบไหวจริงๆ ผมแนะนำว่าเป็น Expert Mode ไปเลย แต่ว่าถ้า Expert Mode ของคุณนะมันมี orb ที่ไม่ตรงที่เราต้องการนะครับ ก็ลองสลับแล้วก็เลือกดูเอาแล้วกันนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับจะเรียกว่า Skill Orb Pure นะครับ Skill Orb Pure คืออะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีอยู่ในคลังนะครับ คุณสามารถกดเลือกได้นะครับว่าตัวของ Pure Skill Orb เนี่ยอยากให้เป็นสีอะไรนะครับทุกคนแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับจะเป็น Material หรือว่าเป็นวัตถุดิบในการอัพของ Skill Tree Node นั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่เรารู้นะครับว่าตัวของ Skill Orb เนี่ยหาจากไหนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่า Skill Tree ที่เป็นตัวของ Special Ability เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรบ้างในแต่ละสายนะครับทุกคน โดยปกติแล้วเวลาเราสุ่มตัวละครมานะครับผมเราจะเข้าหน้านี้นะครับ Skill Tree ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับทั้งหมด 3 แบบนะครับก็คือ damage ระยะแล้วก็ความเร็วนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับหรือว่าเป็นข้อควรระวังเลยก็คือ ให้เราตัดสินใจให้ได้ก่อนนะครับว่าเราอยากให้ตัวละครนี้ไปในทิศทางไหนนะครับอยากจะเป็นสาย damage สายระยะหรือสายความเร็วนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับส่วนตัวผมคิดว่าหนวดขาวเนี่ยนะครับเวลาอัพตันแล้วนะครับเวลา ascend ไปแล้วเนี่ยการโจมตีของหนวดขาวเนี่ยจะเป็น full AOE อยู่แล้ว ส่วนตัวผมคิดว่าผมเลยมีความคิดว่าผมคิดว่าคงไม่เอาเป็นระยะนะครับแต่ว่าถ้าเอาเป็นระยะมันก็ดีเพราะว่าตัวละครตัวของหนวดขาวเนี่ยระยะจะกว้างขึ้น กลายเป็นว่าโจมตี full AOE ได้กว้างขึ้นนั่นเอง แต่ว่ากลับกันครับถ้าเป็น damage เนี่ยครับก็สามารถทำ damage critical คูณ 2 ได้ หรือว่าโจมตีศัตรูที่มีติดสัญลักษณ์ได้เหมือนกันนะครับวิธีการดูก็คือไปที่ info นะครับทุกคน อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าตัวของสาย damage นะครับที่เป็น special ability เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับสาย damage นะครับผม Special Ability อันแรกนะครับก็คือมีโอกาส 10%นะครับที่จะโจมตีติด Critical ทำ damage กับศัตรูคูณ 2 นะครับทุกคน ต่อมาครับผมอันนี้เรียกว่า Marker นะครับสำหรับ Marker เนี่ยมีโอกาส 10%นะครับที่ศัตรูจะติด Mark นะครับและได้รับ damage 30%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Special Ability นี้คือเพิ่มความเสียหายที่สร้างต่อศัตรูที่ธาตุของ unit ตัวนี้ได้เปรียบนะครับเอาง่ายๆก็คือชนะธาตุนั่นแหละนะครับ damage แรงขึ้น 10%นั่นเองนะครับต่อมาครับอันสุดท้ายนะครับมีโอกาส 20%นะครับโจมตีทะลุผ่านโล่ของศัตรูนั่นเองนะครับทุกคนและนี่ครับก็คือ Special Ability สาย damage นะครับทั้งหมด 4 อันนะครับทุกคนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาในส่วนของสายระยะบ้างนะครับผมสายระยะมีอะไรบ้างครับอย่างแรกนะครับมีโอกาส 10%นะครับที่จะได้รับระยะโจมตีเพิ่มขึ้น 10 หน่วยเป็นเวลา 60 วินาที หลังจากสังหารศัตรูครบแล้ว 10 ตัวนะครับทุกคนต่อมานะครับอันที่2นะครับมีโอกาส 15% นะครับที่จะสร้างความเสียหายจริงโดยไม่สนประเภทของศัตรูนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับสำหรับสาย Assassin ต่อมานะครับอันที่3เนี่ยมีโอกาส 10%ที่จะสะท้อนความเสียหาย 40% ของการโจมตีไปยังศัตรูตัวหนึ่งในระยะนะครับก็เป็นการตีกระจายนั่นเองก็คือถ้าโจมตีในระยะเนี่ยมันก็จะชิงชิงชิงไปนั่นเองนะครับกระจายนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะแค่ตัวเดียวในระยะนะครับทุกคน อันสุดท้ายครับ อันนี้เรียกได้ว่า overpower มาก ๆ เลยนะครับ มีโอกาส 5%ที่จะทำการโจมตีจะทำ damage 50%กับศัตรูในระยะนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายระยะนะครับ และนี่ก็คือ Special Ability ของสายระยะนั่นเองนะครับทุกคน ต่อมาครับสุดท้ายนะครับจะเป็นสายของความเร็วนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะมีโอกาส 10%ที่จะโจมตีซ้ำนะครับ สร้างความเสียหาย 100%ของ Damage Unit ตัวนี้นะครับ ก็คือตีซ้ำนั่นเอง ต่อมานะครับมีโอกาส 15%ที่จะหลบการโจมตีศัตรูหรือว่าสถานะ stun นะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ใน gameplay ของ All Star Tower Defense X เนี่ยศัตรูที่มีสถานะ stun เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดของ NPC Mission หรือว่าจะเป็น Trial นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยถ้าเกิดเลือกอันนี้นะสำหรับอันที่3นะครับจะมีโอกาส 20%ที่จะได้รับเงิน 2 เท่าทั้งทีมนะครับเมื่อ unit ตัวนี้สังหารศัตรูได้ก็คือเงินที่ได้จากการฆ่าศัตรูน่ะมีโอกาสที่แบบได้เงิน 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับก็คือเอาง่ายๆคือเราจะรวยเร็วนะครับทุกคนสำหรับสุดท้ายนะครับก็คือเพิ่มความเสียหายที่สร้างกับศัตรูที่ธาตุของ unit ตัวนี้เสียเปรียบแรงขึ้น 25%ก็ง่ายๆคือถ้า unit ตัวนี้แพ้ธาตุก็ตีแรงขึ้นนั่นแหละครับ และนี่นะครับผมก็คือ Special Ability ในสายของความเร็วนะครับทุกคน ไม่ว่าเราจะอัพสายของสายอะไรนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเลือกใน damage ไปแล้ว เราก็จะล็อกไปที่ damage เลยนะครับ ถ้าล็อกไประยะแล้วก็คือระยะเลย ถ้าล็อกไปที่ความเร็วก็คือจะเป็นความเร็วเลย เราไม่สามารถเปลี่ยน path ได้นะครับ และตัวของ Special Ability ของแต่ละสายนะครับ เราสามารถ stack Special Ability ได้หมด 2 ชิ้นนะครับ อย่างเช่นผมเลือก Critical 2 อัน มันจะทำให้โอกาส Critical ผมเนี่ยเป็น 20%นั่นเอง อันนี้คือการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ทุกคนอยากให้ตัวละครนั้นไปในสายไหนทิศทางไหน ทุกคนสามารถเลือกเองโดยการเลือก path นะครับทุกคนอยากให้ไป damage ก็ damage อยากระยะก็ระยะความเร็วก็ความเร็ว แล้วแต่ทุกคนเลยไม่มีผิดมีถูกนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าตัวละครของคุณถ้าเลือก path ไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน path ได้เลย ก็ขอให้เป็นแค่ในปัจจุบันนะครับ อนาคตขอให้มันเปลี่ยนได้ก็แล้วกัน โอเค เรารู้ไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะอัพ path ของหนวดขาว ผมจะอัพเป็นอะไรดีนะครับ อย่างที่คนฟังไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะเอาเป็นอะไรดี โดยจะเป็น damage ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นระยะก็ดีเหมือนกัน แต่เอาเข้าจริงๆครับ ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ทำการ ascend ของหนวดขาวเลย ผมไม่รู้ว่าระยะของหนวดขาวนี่มันเท่าไหร่นะครับทำให้ผมยังลังเลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมจะทำตัวของฟรีเลนเนี่ยนะครับ อันนี้ผมล็อกไปแล้วนะครับว่าฟรีเลนเนี่ยผมเป็นสาย speed โดยผมนะครับก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าผมอยากให้ฟรีเลนของผมนะครับมีโอกาสโจมตีซ้ำศัตรูเนี่ย 20%นะครับ ก็คือผมจะเลือกตัวของ skill additional ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ แล้วผมก็จะไปเลือกของเงินนะครับ แล้วก็จะมาเลือกของหลบนะครับทุกคน ผมจะเลือก 3 อันนี้นะครับ ก็คือ 2 1 1 นั่นเองนะครับ แต่ด้วยความที่ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีฟรีเลนเลยนะ ผมก็เลยทำให้ผมยังอัพแค่ตัวของ node ได้แค่นิดหน่อยนะครับที่เป็น node ปกติ ถ้าเป็น special node เนี่ยผมก็ต้องไปหาฟรีเลนมาเพิ่มนั่นเอง วิธีการปลด node ก็ง่ายๆครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่า orb หาจากไหน แล้วก็ปลดไปเลยครับ อันนี้ผมก็ปลดไปนะ นี่ปลดไปเลย เราสามารถที่จะปลดแบบรวดเร็วได้นะครับเช่นผมจะปลดตรงนี้นะครับ ผมก็มากดคลิกตรงนี้นะครับผมกดปุ๊บ แล้วผมก็ปลดเลย นี่ครับ โป๊ะ โป๊ะนะครับทุกคน อันนี้ผมสรุปอีกทีนะครับ ตัวของ node ปกติตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพทั้งแผงนี้นะครับ เราจะได้ stat เท่าไหร่นะครับ ก็ให้มาดูที่ info นะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเป็น speed ใช่ไหมก็ง่ายๆว่าถ้าผมอัพทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะได้ damage 5%ระยะ 5%แล้วก็ตีเร็วขึ้นลบ 10%นั่นเองนะครับทุกคน ก็ต้องปลด node ทั้งหมดนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือการวิธีการปลด node นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเราก็ต้องใช้ฟรีเลน1ตัว ถ้าเรากดคลิกไปเนี่ยเราก็เลือกฟรีเลนนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่มีฟรีเลนนะครับ พอเราปลดในส่วนนี้ปุ๊บเราก็สามารถไปที่ตัวของ Special Ability ได้เลยนะครับ พอเรากดปลดล็อก Special Ability มันก็จะขึ้นมาให้เลือกนั่นเองนะครับทุกคน แล้วนี่ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นทั้งหมดในเรื่องของ Skill Tree แล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแค่ว่า ถ้าคุณอยากจะปลดทั้งแผงนี้ คุณต้องมีตัวละครฟรีเลนซ้ำนะครับ แล้วก็ต้องไปฟาร์มออฟมา พอเอาออฟมาเนี่ยคุณก็มานั่งปลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้อย่างที่ผมปลดนะครับ ก็เป็นระบบหนึ่งนะครับใน All Star ภาค X ที่ผมคิดว่ามันก็สนุกดีนะ ปั้นตัวละครก็ปั้นง่ายนะครับ อยากให้ไปในทิศทางไหนก็สามารถทำได้เหมือนกัน ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามนะครับว่าตัวละครนี้ผมไปในทิศทางไหนดี จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนนั้นตัดสินใจกันเอาเองครับ เพราะว่ามันไม่มีผิดมีถูกเลยนะครับในเรื่องของ skill tree ตรงนี้ เพราะว่าแต่ละอันนะที่คุณเลือกนะครับมันก็ส่งผลประโยชน์ให้กับตัวละครนั้นๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอเลนที่ผมเลือกนะครับผมจะ force เป็น damage ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวละครที่เป็นไททันเนี่ยตีเร็วตีแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมจะมาคุยกับทุกคนนะครับเอาง่ายๆว่าไม่มีผิดมีถูก อยากจะปั้นตรงไหนก็สามารถปั้นได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยผมปั้นผิด ก็สามารถสุ่มตัวละครซ้ำมาเพื่อทำใหม่ได้นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะจบไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างตัวละครที่เรียกได้ว่า overpower มากเลยทีเดียวนะครับทาง Official เขาปล่อยออกมานะทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่ามีฮอกนะครับเวลา Evo นะครับแล้วก็อัพตันไปแล้วเนี่ยการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นตัวของลายที่เส้นเล็กมากๆเลยทีเดียว แต่ว่ามาดาโอะนะครับได้โชว์นะครับว่าถ้าสมมติว่าตัวละครอย่างมีฮอกเนี่ยอัพไปในสายของระยะนะครับ มันจะทำให้ตัวละครนี้ overpower มากเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แค่มีฮอกอะตัวละครอื่นก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ครับมาดาโอะนะครับโพสต์ว่าถ้าสมมติว่ามีฮอกอัพสายระยะแล้วใส่ตัวของ Special Ability Overload เข้าไป 2 อันนะครับ ก็การโจมตีของเขาจะมีโอกาสที่จะทำ damage กับศัตรูทั้งวงเลยนะครับ เรียกได้ว่า Overpower มากเลยทีเดียว คราวนี้ครับเราก็มาคิดดูนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีฮอกมันสามารถทำได้แบบนั้นสุคุนะมันก็สามารถทำได้เหมือนกันอุนคิโอล่าหรือว่าตัวอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าผมทำตัวของสุคุนะเนี่ยไปในสายของระยะ การโจมตีของสุคุนะเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ติดเลือดไหลนะครับติดเลือดไหลเนี่ยถ้าผมทำเป็นระยะนะครับแล้วใส่ overload ไปทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับจะทำให้การโจมตีมีโอกาส 10%นะครับที่จะทำ damage กับ unit ทั้งวง 50% ของ damage unit ตัวนี้นะครับคราวนี้นะครับถ้าเราติดของ Special Ability นี้ปุ๊บจะทำให้สุคุนะเนี่ยนะครับทำเลือดไหลกับศัตรูทั้งวงนะครับผมทุกคนเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผมว่ามัน overpower มากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะก็นั่นแหละครับทุกคนลองไปจินตนาการดูนะครับว่าตัวละครไหนควรเป็นอะไรลองใช้กันดูนะครับลองปั้นกันดูนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงควรปั้นตัวอะไรลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ดูนะครับว่าพี่ครับผมลองปั้นตัวละครอย่างฟีเลนแบบเป็นสาย damage มาแล้วการที่ฟีเลนโจมตีแบบ damage คูณ2เนี่ยเป็นอะไรที่แบบแรงมากๆเลยพี่หรือว่าจะเป็นอุนคิโอล่าในสายของระยะหรือ speed อะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ทิ้งไอเดียของการปั้นตัวละครของแต่ละคนไว้ได้เลยนะครับทุกคนไม่มีผิดมีถูกนะครับอย่าคิดว่าผมอัพสายนี้ไปแล้วมันผิดไหมมันไม่ได้ผิดครับมันสามารถที่จะเล่นได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ระยะความเร็วอยู่ที่ว่าทุกคน happy ไหมกับสายนี้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วรู้สึกไม่ happy ยังไงผมก็แนะนำให้สุ่มตัวละครอีกตัวหนึ่งมาทำแค่นั้นเองนะครับหรือว่าทุกคนสามารถทำตัวละครแบบว่า3 path ไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นคุณไปสุ่ม1ตัว path damage 1ตัว path ระยะ1ตัว path ความเร็วก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันก็คือไม่ผิดนะครับถ้าคุณว่างขนาดนั้นคุณก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้มันก็เป็นข้อมูลแบบหนักๆเลยนะครับอันนี้ก็คือผมเล่นใน stream มาผมก็พอรู้เรื่องบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆครับตัวของ Skill Tree เนี่ยผมเล่นเกมที่ไม่ใช่ Roblox เนี่ยมาเยอะมากๆนะครับทำให้ผมเนี่ยพอเข้าใจนะครับว่า Skill Tree นั้นมันคืออะไรนะครับผมว่ามันน่าจะอ้างอิงมาจากเกมเกมใดเกมหนึ่งที่ทางนาวีมันติดนั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันมีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ